เราทำตามหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่ต้องให้เกียรติกันนะฮะประชาชนเนี่ยเราให้เกียรติประชาชนอยู่แล้วแต่ประชาชนก็ต้องให้เกียรติการปฏิบัติหน้าที่ของสวซึ่งผ่านการประชามติมา16ล้านคนเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนสวผมพูดอีกครั้งนะครับ ท่านก็พูดเสมอผมตั้ง250คน ดูที่มาของสวที่ มี250นะมีการเลือกตั้งมา50คน เลือกมาจากประชาชน50คนนะครับ ท่านพูดเสมอว่าผมเลือกทั้งหมด เขาเลือกมาจากประชาชน50คน นะ200คนก็เลือกที่คุณคนที่มีคุณสมบัติ
ซึ่งขณะนี้สมัครทั่วประเทศ 7,000 กว่าคน ให้เลือกกันเองเหลือ 200 คน
ชามติมา16ล้านคนเช่นเดียวกันครับ
ส่วนจะเลือกแบบไหนก็อย่าไปรู้มันนะแต่ให้เลือกกันเองเหลือ 200 คน
เขาเลือกมาจากประชาชน50คน นะ200คนก็เลือกที่คุณคนที่มีคุณสมบัติ
จาก 200 คนพลเอกประยุทธ์หรือคสช.หยิบมาเหลือ 50 คน
มีการเลือกตั้งมา50คน
หยิบมาเหลือ 50 คน
มีการเลือกตั้งมา50คน เลือกมาจากประชาชน50คนนะครับ
หยิบมาเหลือ 50 คน นี่ว่าเรียกว่าสวมาโดยกลุ่มสาขาอาชีพ กับอีกประเภทหนึ่งมาโดยตำแหน่ง 6 คน ผบ.ทบ.ผบ.เหล่าทัพทั้งหมด 6 ตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมผบ.สูงสุดผบ.ตร.แล้วก็3เหล่าทัพ 6 คน รวมเป็น56 คนแล้วนะครับแล้วก็มีการสรรหาซึ่งคสช.จะตั้งกรรมการสรรหามา ไม่เกิน 12 คนไปเลือกคนมา 400 คน แล้ว 400 คนเสนอให้คสช.คสช.หยิบมา 194 คน 194 บวกกับตำแหน่งเป็น 200 บวกกับอีก 50 รวมแล้วสวจะมี 250 คน ผมเป็นคนเขียนในรัฐธรรมนูญ ปกติสวเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะ ไม่มีสิทธิ์ไปโหวตใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญโดยเสนอสมัยที่ผมเป็นสปท.ให้สว 250 คนนี้ มีสิทธิ์ร่วมในการโหวตคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
อาจารย์คลิปที่เขาเผยแพร่กันนะบอกผมเป็นคนเสนอเองนั่นแหละให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วยนะ
ผมเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญโดยเสนอสมัยที่ผมเป็นสปท.ให้สว 250 คนนี้ มีสิทธิ์ร่วมในการโหวตคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
อาจารย์คลิปที่เขาเผยแพร่กันอะบอกผมเป็นคนเสนอเองนั่นแหละให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วยนะ อันนั้นคือพูดจริงๆใช่ไหม
พูดจริงนะเพราะว่าพูดอย่างนี้ไปที่ไหนก็พูด เพียงแต่เผอิญในสถานการณ์อย่างนั้น เผอิญเด็กวัดเพื่อนเก่าๆเป็นเด็กวัดด้วยกัน
ที่ไหนฮะ
กินข้าวกันที่วัดไตรมิตรผมเป็นเด็กวัดไตรมิตร
ศิษย์เก่า
ศิษย์เก่ามากินข้าวกัน แล้วก็พูดกันแบบทั้งเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้แหมบางทีเราก็คุยเรื่องของชาติบ้านเมืองบ้าง
ครับ
ไม่นึกว่าเพื่อน จะแอบถ่ายคลิปแล้วเอาไปปล่อยนะฮะเพราะนั้นข้อเท็จจริงก็แน่นอนผม อยู่ในกรรมาธิการการเมืองนะตอนนั้นอาจารย์เสรีก็อยู่ด้วยก็ร่วมกันทำคำถามพ่วงนี่แหละ
ของสว
ของไม่ใช่โน
กรรมาธิการการเมืองของ
ของสภาปฏิรูป
สภา
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปท.